สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่อง will_vorakit Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ก็ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันในแมป Minecraft เอาชีวิตรอดของเรากันเหมือนเดิมนะคะผมก็วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะผมแต่วันนี้นะคะผมก็จะมาแจกแมปนั่นเองนะคะผมเย้ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่รอคอยนะคะผมสำหรับหลายคนมากๆแหละนะคะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันใน Special EP ที่3นะฮะก็ตอนนี้ก็มืดอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องทำการไปนอนเนาะเพื่อที่จะให้มันเช้านะฮะมันไม่บินฮะ เอาใหม่ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะนอนกันก่อนเนาะนะฮะโอเคฮะ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะผมเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะผมสำหรับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ผมไม่ได้มาแจกแค่แมปนะคะผม แต่วันนี้ผมจะมาแจก Shader แล้วก็ Texture Pack ด้วยนะคะผม เย้ ก็ถ้าเอา Texture Pack นี้นะคะผมรวมกับ Shader นะคะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมีความสวยงามนะคะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะทำการพาทัวร์แมปกันก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาแจกแมปแบบนี้บ่อยๆนะฮะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปทัวร์แมปกันเลยเนาะ ก็แมปนี้นะคะผมเล่นมาตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 20 แล้วนะคะ ก็ใครยังไม่ดูคลิป EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 10 ก็สามารถไปย้อนดูได้นะฮะ เดี๋ยวงงว่าไอ้ตรงนี้ตรงไหนมันมายังไงนะฮะ โอเคเนาะ โอเคมาเดี๋ยวผมจะพาบินมาตรงนี้หน่อยนะฮะ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็น Pillager Outpost นะครับผม แล้วก็จะเป็นหมู่บ้าน ABC นะฮะแบบไม่โหลดนะฮะ โอเคก็คือจำได้ไหม EP ที่ 11 เรามาตามหา Totem of Undying แถวนี้นะฮะ ก็หาตรงนี้แหละนะคะ ก็คือเอาเจ้า Bad Omen จากตรง Pillager Outpost ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าหมู่บ้านตรงนี้เนาะ ก็ปรับเป็นระดับ Hard นะคะ ก็จะได้ของมานะฮะ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ทำเนาะ เพราะว่าขี้เกียจนะฮะ ของก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะผม โอเค ตรงนี้นะคะผมก็อย่างที่บอกตรงนี้เป็นฟาร์มต้นไม้นะฮะ ไอ้ที่ที่แบบเนี่ยพวกฟาร์มอะไรเงี้ย คือผมรีวิวไปแล้วเนาะ ก็จะไม่รีวิวอีกนะฮะ ตรงนี้นะคะผมเป็นฟาร์มเหล็กนะคะผมที่ได้ทำการอัปเกรดใหม่นะฮะ นี่ได้เหล็กเยอะมากนะคะผมเป็นฟาร์มสำหรับเวอร์ชัน 1.16 นะฮะ นี่เลยนะคะผมก็ สามารถมา AFK ตรงบริเวณตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็เจ้า Iron Golem ก็จะเกิดนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยเนาะ ก็เราก็ทำการบินไปอย่างนี้เนาะเพราะว่าเรามีปีก Elytra แล้วนั่นเองนะฮะ โอเคเรามาตรงนี้นะคะผมตรงนี้จะเป็น ฟาร์มแกะนะคะผมก็ คือจริงๆสีในเกม Minecraft เนี่ยมีทั้งหมด 16 สีนะคะแต่ฟาร์มแกะที่ผมทำเนี่ยมันมีแค่ 12 สีนะคะถามว่าทำไมไม่ทำทั้ง 16 สีเพราะอะไรเพราะว่า เนี่ยพื้นที่มันไม่พอนะฮะเนี่ยเห็นปะ คือถ้าเราจะทำต่อไปอีกก็คือมันจะเป็นแบบพื้นที่น้ำแล้วนะฮะอันนี้ขนาดต่อบล็อก ขึ้นมาเนี่ย นะฮะดูดิ อันนี้คือต่อบล็อกเกินมาเพื่อที่จะทำให้ฟาร์มของเราแบบพื้นที่มันพอดีนะฮะ สีที่ไม่ได้ทำก็คือเป็นสีขาว สี เขียวหรือแบบว่าสีเขียวนะฮะแล้วก็ สี light gray นะคะผมแล้วก็ สีอะไรอีกสีหนึ่งสี cyan นะคะผมเป็นสีฟ้าๆเขียวๆอ่ะ ก็เลยแบบเป็นข้ออ้างที่ไม่ทำละกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจนั่นเองเนาะ โอเคตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็สามารถมาเก็บขนแกะอะไรได้เนาะนี่ก็จะเป็น ขยะเต็มเลยนะโอ้โห นะฮะ ตรงนี้เป็นฟาร์มทองนะคะผมซึ่งเป็นฟาร์มของเวอร์ชัน 1.16 นะฮะก็ ตอนแรกที่ทำอ่ะมันเป็นฟาร์มของเวอร์ชัน 1.14 นะฮะก็เลยแบบ ทรงของฟาร์มก็เลยแปลกๆนิดนึงนะฮะก็เลยได้ทำการดัดแปลงเนาะ คือได้เศษทองเยอะมากเยอะแบบเยอะมากสุดๆนะฮะโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิดสำหรับการฆ่าเจ้าพิกลินนะฮะ เนาะซึ่งเราสามารถมาทำการฟาร์มเลเวลได้นะฮะ มีความดูดีนะฮะ ไปพออยู่ตรงนี้แหละนะฮะ <laughs> โอเคตรงนี้เป็น ต้นไผ่นะคะที่ได้มาจาก jungle biome เนาะก็ขอบคุณน้อง จำชื่อน้องเขาไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้าได้เห็นโปรไฟล์ของเฟซเนาะก็น่าจะจำได้นะฮะ คือน้องเขาเอา seed ไปแล้วก็มาบอกนะคะสำหรับ jungle biome นะฮะ นะฮะ ก็เลยได้ไปตามหาดีนะน้องเขาไม่แกล้งผมไม่งั้นถ้าน้องแกล้งนะคือแบบ ได้บินกลับมาแบบเศร้าๆแน่ๆนะฮะ อันนี้ตั้งแต่อันเก่าแล้วเนาะ โอเคฮะซึ่งในโลกปกติก็มีเท่านี้แหละมั้งใช่ไหม น่าจะมีเท่านี้แหละนะฮะ ตัวข้างหน้านั้นก็จะเป็นฟาร์ม NPC เนาะ ก็ข้างๆเป็นฟาร์มต้นไผ่นะฮะ ไม่ใช่ต้นไผ่อ้อยนะฮะ โอเคเนาะ โอเค ในโลกปกติน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Nether กันเลยครับผม โอเคฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Nether เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ สีแบบ เอาเรื่องสุดๆเลยนะฮะ <laughs> Netherrack แบบ สุดๆ โอเคเนาะ ก็มันจะเป็น Nether Highway นะคะ ก็ตอนแรกว่าจะตกแต่งเป็นพวก Stone Brick หรือไม่ก็พวก Prismarine อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นขยะนะ อย่าไปดูเลย พวกขยะนะฮะ ก็ตอนนี้ Nether Highway ของเรามีอยู่2ที่นะฮะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะฮะ เพราะว่าติดอยู่กับฟาร์มหนึ่งเนาะ ซึ่งยังไม่เฉลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เป็น The End เนาะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถ แง้นไปเลยนะฮะ ก็คือจะเป็นการแบบสะดวกสบายมากนะฮะ โอเค แล้วก็เวลาใกล้ถึงเจ้าประตู Nether เนี่ยให้เบรกนิดนึงเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าเรือเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปใน Nether เนาะ แล้วก็ ไอ้เจ้าประตูเนี่ยมันจะดูดเจ้าเรือเข้าไปนะฮะ แล้วพอเรือเนี่ยดูดเข้าไปแล้วใช่ปะ มันก็จะมาโผล่ตรงเนี้ย แล้วเวลาเราทุบ เจ้าเรือเนี่ยนะฮะ มันก็จะเด้งกลับเข้าไปใน Nether อีกนะฮะ แล้วก็ต้องแบบระวังกันนิดนึงเนาะ ไม่งั้นมันจะแบบวุ่นวายนะฮะ โอเค นี่ขยะเนาะ ซึ่งถามว่าตรงนี้คือบริเวณไหนนะคะผม ตรงนี้เป็น stronghold นะคะ ถ้าเราขุดออกไปเนี่ยก็คือเป็น stronghold เลยนะคะ แค่ผมเอาเจ้าเทอราคอตตามาแปะให้มันดูมีความอึมครึม จะใช้ภาษาอะไรดี ให้มันมีความแบบน่าเกรงขามนิดนึงเนาะ เพราะเป็น The End นะฮะ <laughs> แต่ผมทำแบบ เป็นที่วาร์ปเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคฮะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมา ที่ The End กันเลยนะคะผมเนาะ ก็เมื่อเราเข้ามาใน The End แล้วเนี่ย ให้เราใส่ปีกไว้นะคะ เผื่อเราแบบไปหลงมองหน้าเจ้า Enderman อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมันตบเราตกโลกเนาะ เราจะได้กางปีกแล้วก็หนีได้ทันนะฮะ ซึ่งถ้าเราตรงมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอ้โห ใส่ shader แล้วมืดมาก นะฮะ แต่มันมีความสวยดีนะ จริงไหม เนาะ ก็ข้างหน้านั้นก็จะเป็น ที่กลับบ้านของเรานะฮะ ซึ่ง End Gateway นะคะผม มันน่าจะ อยู่สักที่หนึ่งอะเดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> นะฮะ ก็ ถ้าใคร อยากไป End Gateway อยากจะไปสำรวจพวกหาปีกเพิ่มหาของหาเจ้า Shulker Box จากเจ้า Shulker อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ก็ขึ้นไปเลยแล้วก็ปา Ender Pearl ไปนะฮะ เดี๋ยวสักวันคิดว่าจะมาทำฟาร์ม Enderman นะคะ ผมน่าจะช่วง EP ที่ 21 ถึง 30 นี่แหละนะฮะ ก็รอติดตามกันด้วยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเราจะฟื้นคืนชีพ Ender Dragon ไหมนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะ โอเค กลับ ซึ่งเจ้าประตู The End เนี่ยมันจะพามาจุดที่เรา save spawn point ไว้ล่าสุดนะฮะ ก็ล่าสุดเรา save ไปตรงนี้เนาะที่เราแบบเราเริ่มต้นถ่ายคลิปแล้วแบบมันมืดพอดีอะไรเงี้ยนะฮะ ก็แนะนำถ้าอยากให้ไปแบบ ถ้าเราจะไป The End ทั้งทีเนี่ยเราก็ให้อยากไปที่ที่เราอยากไปอ่ะ แล้วก็ save จุดไว้เนาะ แล้วก็เวลาออกทางประตู The End เนี่ยก็จะมาโผล่ตรงนั้นเลยอะไรอย่างนี้เนาะ นะฮะ โอเค ปะ เดี๋ยวมันมีอีกที่หนึ่งใช่ไหม Nether Highway ที่ยังไม่ได้พาไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไป เดี๋ยวนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพกันเลยนะฮะ ขี้เกียจเดินไปแล้วก็งั้นไปทาง Nether อีกนะฮะ โอเค เราตัดภาพกันเลยครับผม โอเคฮะ ก็ตอนนี้นะคะผมเราก็มาอยู่กันที่สุดท้ายแล้วนะ ที่จะพาทัวร์ในวันนี้นะฮะ ก็สีเขียวมาแบบนี้คือแบบรู้เลยใช่ไหมว่าจะพามาที่ไหนนะฮะ ก็เข้ามา Nether Highway แหล่งที่2นะฮะ ก็ ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม Guardian หรือว่าฟาร์ม Ocean Monument นั่นเองนะคะผมมา ซึ่งตรงนี้นะคะผมได้ทำการตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้คือมันยังตกแต่งไม่เสร็จหรอกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีตรงนี้ฮะ คือตรง ทอดอะเห็นปะ คือเราต้องแปะ Sea Lantern นะคะผม ซึ่งผมยัง รวบรวมเจ้า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม เอาใหม่ Prismarine Crystal นะคะผม คือมันมีโอกาส drop น้อยมากจากเจ้า Guardian อะนะฮะ ก็ต้องทำการ ยืนฟาร์มไปก่อนนะฮะ นี่นะคะ ผมก็จะเป็น ที่แบบ สังหารเจ้า Guardian นะคะผม หลังจากที่เราเก็บกดในการสร้างมานานนะฮะ โอเคเนาะ ก็จะมีรั้วเจ้า Prismarine ล้อมรอบเอาไว้นะคะ เพราะว่าอะไร มันจะมีเจ้าสลามเนี้ยมาเกิดนะคะผมบริเวณรอบๆนะคะ มันก็จะเข้ามากวนเวลาเรายืน AFK หรือว่า ยืนอยู่ข้างล่างมันก็ตามลงไปได้อะเข้าใจปะ ผมก็เลยทำการ นี่เลย ล้อมรั้วนะคะ มันก็จะแบบ ฮ่าฮ่าเข้ามาไม่ได้สมน้ำหน้านะคะผม โอเคเนาะ <laughs> โอเค ตรงนี้จะเป็น scaffolding นะคะผมสำหรับ ขึ้นไปส่องเจ้า Guardian นะฮะ โอ้ Guardian เกิดเยอะมากเลยนะฮะ โอ้โห ดูข้างล่างดิ นะฮะ ก็เจ้า Guardian ก็จะเกิดบริเวณแผ่นสี่เหลี่ยมที่เราได้วางไว้นั่นแหละนะฮะ ดูดิ shader สวยมากนะฮะผม ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าที่นี่เราจะจมน้ำหรือยังไงเนาะ เพราะว่า เรามี เอฟเฟกต์ conduit นะครับผม ดีจริงๆนะฮะ ประมาณนี้เนาะ แล้วมีอีกที่หนึ่งนะคะที่ ยังไม่ได้นำเสนอตั้งแต่ EP ที่ 19 นะฮะ ก็คือ อย่าเข้ามา มันมาจนได้นะฮะ โอเค โอ้ย มา ตรงนี้นะคะผมจะเป็นรูนะคะผมคือเราจะเห็นบริเวณข้างล่างหมดเลยนะฮะ เหตุผลที่ทำรูตรงนี้เอาไว้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเจ้าการเดียนตรงนี้นั่นเองนะคะผม ก็คือมีคนขอไว้ว่าให้ เก็บน้องเอาไว้นะคะ คือได้โพสต์ตรงแท็กชุมชนเอาไว้นะคะ ก็คือจะให้เอาเจ้าตัวเนี้ย ขึ้นสวรรค์ไหมนะฮะ <laughs> ก็คือมีคนบอกอยู่ว่าให้เก็บน้องเอาไว้นะคะ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละนะคะ ก็แต่ผมจะทำการปิดเอาไว้เนาะ ก็ถ้าใครอยากมาแวะดูน้องเนี่ยก็สามารถ มาทำการ ดูได้นะคะ ก็ผมจะทำการปิดเอาไว้เนาะ นะฮะ โอเค ปิด จึบ นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะคะผมสำหรับการแจกแมปแล้วก็พาทัวร์แมปในวันนี้นะคะ แล้วก็เราไม่ได้แจกแมปอย่างเดียวนะคะ เราแจก texture pack แล้วก็ shader ด้วยนะคะ ผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะฮะ โอเค ผมก็เดี๋ยว EP 30 จะมาแจกอีกนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ผมทำตามสัญญาแล้วนะฮะ ก็คือทำฟาร์มการเดียนแล้วก็จะแจกนะคะผม โอเค ขอบคุณที่รับชมครับผม บุย